พี่หมอครับช่วยรับกาวคืนไปทีตอนที่ยี่สิบหกไปบ้านพี่กัน คีย์การ์ดจากมือเรียวเล็กของเด็กหนุ่มถูกแตะลงบนที่ล็อกประตูห้องพักคอนโดหรู ใจแอนจะเข้ามาไหม แสนดีหันมาถามว่าที่คุณหมอขณะเปิดประตูเข้าห้อง กันชวียกมือขึ้นยีหัวน้องด้วยความเอ็นดู นี่เราชวนพี่เข้าห้องเหรอ เจ้ากระต่ายขนฟูตวัดตาขึ้นมองคนตัวโตที่อมยิ้มกุ้มกิ่มมองเขาด้วยแววตาวาววับ แสนดีเบิกในตาโพงพอจะเข้าใจความหมายของคำถามนั้นแล้ว ตอนนี้เขากับพี่กันเป็นแฟนกันแล้ว ภาพคนพี่คุกเข่าขอเขาเป็นแฟนภาพจูบกันบนชิงช้าสวรรค์ฉายวนเข้ามาในหัวชวนให้อุณหภูมิบนใบหน้าร้อนเผาขึ้นมา อะเออ อะไรของพี่เนี่ยทำเหมือนไม่เคยเข้าไป ก็เมื่อก่อนกับตอนนี้มันไม่เหมือนกัน ตอนนี้แล้วบิกเป็นแฟนพี่แล้วมาชวนพี่เข้าห้องแบบนี้พี่คิดนะครับ กันพูดไปมองหน้าน้องไปเจ้ากระต่ายกัดริมฝีปากล่างแน่นแก้มขาวๆนั่นก็เริ่มจะขึ้นสีแดงละเลื่อเพราะความเขิน คะคิดอะไรของพี่ ก็คิดว่า เด็กหนุ่มรีบยกมือขึ้นปิดปากคนพี่ก่อนที่พี่กันจะพูดอะไรออกมา หยุดแสนดีไม่ให้พูดไม่ให้คิดแล้วก็ไม่ให้ทำด้วย จุ๊บ กันชวีเห็นน้องเขินก็ยิ่งอยากแกล้งจึงขยับปากจุ๊บมือน้องที่กำลังปิดปากของเขาอยู่ทำให้น้องรีบชักมือกลับรวดเร็วทั้งแวดใส่เขาด้วยความเขินพี่กัน พี่ทำไมครับชอบแกล้งแสนดี ก็แสนดีน่ารักแล้วพี่ก็รักมากด้วย เอาอีกแล้วพี่กันจะทำให้เขาเขินจนหัวใจวายให้ได้เลยใช่ไหมเล่นมาบอกรักกันโดยไม่ทันตั้งตัวแบบนี้ เจ้ากระต่ายที่ทำอะไรไม่ถูกรีบหันหลังเข้าห้องทั้งปิดประตูปั้งใส่หน้าว่าที่คุณหมอ พี่โฟกเฮียวินช่วยเรียกรถพยาบาลให้แสนดีด้วย และบิครับ เปิดประตูให้พี่เร็วพี่ไม่แกล้งแล้วพี่มีเรื่องจะคุยด้วย เสียงในห้องเงียบไปสักครู่ก่อนคนตัวเล็กที่อยู่ด้านหลังประตูจะค่อยๆแง้มประตูเปิดออกมาอีกครั้ง กันแทรกตัวตามน้องเข้าไปในห้อง ใจแอนมีอะไรจะพูดกับแสนดีหรอ คนตัวเล็กถามขึ้นทันทีที่ว่าที่คุณหมอนั่งลงบนโซฟารับแขก มานั่งข้างๆพี่นี่มา มือหนาตบลงบนโซฟาสองสามที แสนดีเม้มปากจนเป็นเส้นตรง มองที่นั่งที่คนตัวโตบอกให้นั่งลง แสนดียังคงยืนนิ่งไม่ขยับ และบิกครับ ขาเรียวเล็กก้าวไปนั่งลงข้างคนตัวโตทันที เมื่อสิ้นเสียงเรียกของคนพี่ เจ้ากระต่ายนั่งกัดปากกระจับของตัวเอง รอฟังว่าพี่กันจะพูดอะไรกับเขา อย่ากัดปากตัวเองแบบนั้น มือหนาของคนตัวโตยกขึ้นก่อนใช้นิ้วโป้งคลึงเบาๆที่ริมฝีปากน้อง ใจแอนมีเรื่องอะไรจะพูดกับแสนดีหรอ เด็กหนุ่มถามขึ้นอีกครั้ง หลังจากมือหนาของคนตัวโตหยุดคลึงริมฝีปากของเขา กันชวีเลื่อนมือไปจับมือของน้องข้างหนึ่งมากุมไว้ ใช้นิ้วโป้งเกี่ยมือของน้องไปมา พรุ่งนี้ไปบ้านพี่นะ ไปบ้านพี่กัน กันชวีพยักหน้าให้น้องเพื่อยืนยันคำพูดของตน ไปทำไมครับ แสนดีขมวดคิ้วถามกับคนพี่ กันชวีถอนลมหายใจออกมาเบาๆ ทั้งกระชับมือที่กุมมือน้องให้แน่นขึ้น ตอนนี้เราเป็นอะไรกัน ปะ เป็นแฟนกัน แล้วพี่ชวนไปบ้านหมายถึงอะไร พาไปรู้จักครอบครัวครับ แสนดีตอบกลับรวดเร็ว แต่เดี๋ยวนะ แสนดีเบิกเนตาโพงให้กับคนพี่ พี่กันจะพาเขาไปแนะนำตัวกับครอบครัวหรอ นึกได้แบบนั้น เจ้ากระต่ายก็รู้สึกประหม่าขึ้นมา มือไม้เริ่มเย็น ถึงตอนเด็กๆ ตัวเองกับพี่กันจะสนิทกันมากก็จริง แต่เขาก็ไม่เคยไปบ้านพี่กันเลย พ่อแม่ของพี่กันหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่เคยรู้จัก เรื่องที่พี่กันมีน้องสาวก็เหมือนกัน ถ้าพี่พิมพ์ไม่บอกว่าเป็นน้องสาวของพี่กัน เขาก็คงไม่รู้ แล้วถ้าไปพบพ่อแม่ของพี่กัน พวกท่านจะว่ายังไง ที่จู่ๆลูกชายก็พาเขาที่เป็นผู้ชายเหมือนกันไปแนะนำ ถึงที่อังกฤษเรื่องชายรักชายจะเป็นเรื่องปกติ แต่ที่นี่ไม่ใช่อังกฤษ พ่อแม่ของพี่กันจะไม่ช็อกจนเป็นลมไปเลยเหรอ ทำไมแลบบิกมือเย็นครับ รู้สึกประหม่าเหรอ แสนดีพยักหน้าหงึกงักให้คนพี่ พี่ขอกอดหน่อย กันพูดทั้งรวบตัวน้องเข้ามากอด ยกมือขึ้นลูบหัวน้องที่กำลังซุกหน้าเข้ากับอกกว้างของเขา แสนดีกลัวพ่อแม่ของใจแอนจะตกใจ คนตัวโตคลายอ้อมกอดออก ซ้อนมือหนาไปใต้คางน้อง จับให้เงยหน้าขึ้นมอง ไหน พี่ดูหน้าคนขี้กลัวหน่อยสิ เมื่อน้องเงยหน้าขึ้นมอง คนตัวโตก็ประทับจูบที่หน้าผากมนเบาๆ เป็นการปลอบขวัญ ก่อนเลื่อนมือไปจับไหล่ทั้งสองข้างของน้อง ปรับเปลี่ยนสีหน้าให้ดูจริงจังขึ้น มีพี่อยู่ด้วย แสนดีไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เข้าใจไหม เจ้ากระต่ายขนฟูพยักหน้าหงึกงัก พี่กันพูดถูก มีพี่กันเขาไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรทั้งนั้น แสนดีเข้าใจแล้วครับ พี่รอมาเจ็ดปี นับจากนี้พี่จะไม่รออีกต่อไป เพราะพี่รอมานานมากแล้ว ที่ผ่านมาแสนดีคงไม่รู้ว่าพี่อยากจะเอื้อมมือไปคว้าแสนดีมากอดไว้แค่ไหน แต่พี่ก็ทำไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้พี่ได้แสนดีมาอยู่ในอ้อมกอดแล้ว พี่ไม่ยอมปล่อยให้หลุดมือไปอีกครั้งหรอกนะ แสนดีรู้ไหม แสนดีกระพริบตาปิบๆ ไม่รู้จะพูดอะไร ได้แค่พยักหน้าตอบกลับไป เพราะว่าตอนนี้คนตัวเล็กรู้สึกเหมือนกับโดนพี่กันบอกรักซ้ำๆ ตอกย้ำให้เขารู้ว่าคุณยักษ์ตัวโตและกระต่ายน้อยตัวนี้มากแค่ไหน พรุ่งนี้เก้าโมงเช้า พี่จะมารับเรา โอเคไหม โอเคครับ แสนดีเดินออกมาส่งพี่กันที่หน้าประตู คนพี่ยกมือขึ้นยีหัวน้องเป็นการบอกลา เจอกันพรุ่งนี้นะครับ และบิก ครับ พี่กลับก่อนนะ เออ เดี๋ยวก่อนครับ กันชวี เตรียมหมุนตัวเดินออกจากห้อง แต่ต้องหันกลับมามองน้องที่เริ่มกัดปากตัวเองอีกครั้ง วันนี้แสนดีสนุกมาก ขอบคุณนะใจแอน จุ๊บ ปัง กันชวียืนนิ่งค้างอยู่หน้าประตูห้องของน้อง ที่เพิ่งปิดประตูกระแทกหน้าเขาหนีเข้าห้องไป หลังจากพูดขอบคุณ แล้วทำในสิ่งที่เขาไม่คาดคิดว่าน้องจะทำ คือการยื่นหน้าเข้ามา จุ๊บที่ริมฝีปากของเขาเร็วๆทีนึง แล้วปิดประตูหนีเขาเข้าห้องไป คนตัวโตยกมือขึ้นกุมหัวใจของตัวเองที่กำลังเต้นโคมคามภายในอก เจ้ากระต่ายจะทำให้เขาหลงไปถึงไหน แค่นี้ก็หลงจนไม่รู้จะหลงยังไงแล้ว ตายกูตาย เช้าวันต่อมา แสนดีกำลังยืนจับมือกับคุณยักษ์ตัวโตแน่นหน้าประตูบ้านของกันชวี ไม่ต้องกลัว เราเข้าไปข้างในกันเถอะ แสนดีพยักหน้าให้กับคนพี่ ก่อนก้าวขาเดินตามเข้าบ้านไป แสนดีไม่ค่อยได้ใส่ใจรายละเอียดของบ้านหลังใหญ่นี้เท่าไหร่นัก เพราะในใจกำลังกังวลกับการที่ได้เจอกับพ่อแม่ของพี่กัน แต่เท่าที่เด็กน้อยกวาดตาดูภายในบ้านดูโอ่อ่าตกแต่งหรูหราสมฐานะเจ้าของโรงพยาบาลดัง คุณกัน เสียงทักท้วงอย่างแปลกใจของป้าแม่บ้าน เมื่อเห็นลูกชายคนโตของบ้านที่ส่วนมากจะอยู่คอนโด ไม่ค่อยได้กลับบ้านตั้งแต่เข้ามหาลัยกลับมา คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหมครับ อยู่ค่ะ ตอนนี้ท่านทั้งสอง จิบชาอยู่ส่วนหลังบ้านค่ะ กันพยักหน้าให้ป้าแม่บ้าน ก่อนจะจูงน้องให้เดินตามไปยังสวนหลังบ้าน ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ที่ทั้งสองท่านอยู่เท่าไหร่ แสนดีก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น จนทำเอามือเรียวเล็กของเขาเย็นชุ่มไปด้วยเหงื่อ คนดีตื่นเต้นหรอครับ เด็กหนุ่มพยักหน้าหงึกงักให้คนพี่ กันเผยยิ้มบางๆให้น้อง ก่อนกระชับมือที่จับกันให้แน่นขึ้น พาเดินออกไปยังสวนหลังบ้านที่ตกแต่งสไตล์อังกฤษ อ้าวกัน มาได้ยังไง คุณผู้หญิงของบ้านเอ่ยทักทายลูกที่ไม่ค่อยได้กลับบ้านเท่าไหร่ ทำให้คุณผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างๆ ลดหนังสือพิมพ์ลงขมวดคิ้วมองลูกชาย ก่อนหมุนในตาไปหยุดอยู่ที่เด็กหนุ่มหน้าหวานข้างลูกชาย สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ กันยกมือขึ้นไหว้ทักทายพ่อแม่ แสนดีเห็นดังนั้นก็ยกขึ้นไหว้ทักทายตาม แล้วนั่นพาใครมาด้วย ประมุขของบ้านเอ่ยถามออกไป นี่แสนดีครับ เอ๋ คุณผู้หญิงของบ้านอุทานออกมาทันทีที่ลูกชายแนะนำเด็กหนุ่มข้างตัว ส่วนคุณผู้ชายทำเพียงแค่ยกยิ้มมุมปาก พาเข้ามานั่งสิ คุณผู้ชายเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ทันทีที่กันพาแสนดีไปนั่งลง ร่วมโต๊ะกับคุณพ่อคุณแม่ คุณผู้หญิงของบ้านก็ขยับตัวเข้ามาหาแสนดี ยกมือขึ้นจับคางเล็กของเด็กหนุ่มให้เชิดขึ้นเล็กน้อย ก่อนจับเอียงซ้ายเอียงขวาเพื่อพิจารณาวงหน้ามน สวย สวยมาก หน้าหวานกว่าที่เห็นในรูปอีกนะคะคุณ คุณผู้หญิงพูดขึ้น ทั้งหันไปพูดประโยคสุดท้ายกับคุณสามี แสนดีทำเพียงกระพริบตา ไม่รู้จะทำยังไง เขาทำตัวไม่ถูก เมื่อได้ยินประโยคที่แม่พี่กันพูดออกมา สวย หน้าหวานกว่าในรูป นี่มันอะไรกัน รูปเหรอ รูปอะไร พาลูกเขามานี่ ได้ขออนุญาตพ่อแม่เขาแล้ว เป็นประมุขของบ้านที่หันไปพูดกับลูกชาย